อามานครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปนะครับทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวัน สวัสดีครับสวัสดีพบกับผมอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยก่อนชกครับศึกมวยน้ำไทยครับ TKO เกียรติเพชรนะครับมาครับคู่ที่1นะครับลายพยัคฆ์ครับทตครับพลับพลานารายณ์ครับพบกับหมี42ครับลัคกี้บันเทิงนะครับมาดูทางด้านของพลายพยัคฆ์ก่อนเลยครับเป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับมวยครบเครื่องครับกล้าเดินกล้าแลกใจสู้ดีครับใจเกินร้อยเลยครับสำหรับพลายพยัคฆ์นะครับเอามาดูทางด้านของหมี42ครับ มวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ นอกในในดีครับเหลี่ยมเชิงดีมากรวดเร็วครับหมัดหนักๆเลยครับสำหรับหมี42นะครับ ส่วนตัวนี่ผมชอบไปทางหมี42ลัคกี้บันเทิงครับผมว่าไฟนี้เขาจบได้แน่นอนครับเอามาครับคู่ที่2นะครับฮาดิสครับสจิตสนองชาติครับ พบกับเพชรตะขุนครับสพงษ์อมรครับมาดูทางด้านของฮาดิสครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับต้นไปก่อนแน่นอนครับได้ลุ้นแน่นอนครับสำหรับฮาดิสเนี่ยหมัดอาวุธเร็วหมัดหนักๆถีบดีครับ เอามาดูทางด้านของเพชรตะขุนครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเข้าออกได้ดีครับมวยเข่ายังพอมีนะครับสำหรับเพชรตะขุนนะครับเข้าออกดีหมัดหนักเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี่ผมชอบไปทางเพชรตะขุนครับสพงษ์อมรครับอามานครับคู่ที่3ครับจอมโหดครับ JP Power พบกับสิงห์ฉลามครับสพงษ์อมรนะครับมาดูหน้าของจอมโหดก่อนเลยนะครับเป็นมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องตีนหน้าซ้ายดีครับล็อกตีแทงยัดไส้แรงๆนะครับเหลี่ยมเชิงดีมากเป็นมวยเดินครับเปิดเกมนะครับจอมโหดโหดสมชื่อนะครับ มาดูหน้าของสิงห์ฉลามครับเป็นมวยซ้ายครับเข่าในเหนียวแน่นหนึบๆเลยเปิดเกมขวางหน้าสับศอกบู๊ดุดันครับยัดไส้แรงๆ โอ้โหยัดไส้ทีนี่มีจุกมีไส้แตกเลยนะครับสับศอกตื้อดีมากครับปลายแข็งแกร่งมากครับสำหรับสิงห์ฉลามนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนี่ผมชอบไปทางจอมโหดครับ JP Power ครับผมว่าจอมโหดนี่ เขาน่าจะมาดีกว่าสิงห์ฉลามนะครับในไฟนี้ เขาน่าจะทำการบ้านมาดีครับ ผมขอเลือกไปทางจอมโหดครับ JP Power ครับอามันครับคู่ที่4นะครับ ปฏักเอกครับเพชรภาคินพบกับแจ็คศิษย์แจ็คมวยไทยมาดูทางด้านของปฏักเอก มวยขวาครับมวยเข่า มวยเดินมวยบู๊กาแลกาชนหมัดล้อสวนคมๆนะครับดักศอกดีมากครับปฏักเอกนะครับเอามาดูทางด้านของแจ็คครับ เป็นมวยซ้ายเปิดเกมครับแข้งซ้ายแรงต่อยนำคว้าคอยัดไส้แรงๆนะครับบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งมากครับ ส่วนตัวนี่ผมชอบไปทางปฏักเอกครับผมว่า ปฏักเอกนี่ รูปมวยเข้ามาดีกว่าครับมวยเชิงมาดีกว่าครับมีศอกครับมวยบู๊เปิดเกมกล้าแลกกล้าชนครับใจเกินร้อยเลยครับปฏักเอกนะครับ ส่วนตัวผมชอบไปทางปฏักเอกครับเทพภาคินนะครับผมอามานครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปนะครับทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกครับคู่ที่4ของรายการนะครับระหว่างปฏักเอกเทพภาคินพบกับแจ็คศิษย์แจ็คครับมวยไทยเลือกรับทันทีนะครับ1ตัวจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับผมทีเด็ดมวยเดือดครับก็ให้พี่ๆน้องๆหมัดมวยนะครับเลือดนักสู้ได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ให้กับตัวเองในแมตช์ในไฟต์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ